สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการผู้นำทำจริงนะครับวันนี้ผมสราวุธศรีชนะนะครับเฉลียวคงตุกนะครับ
ครับ ก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับในช่วงของผู้นำทำจริงนะครับในช่วงบ่ายๆวันนี้นะฮะก็จะมาพูดกันถึงเรื่องราวของแหมมันมีงานเยอะๆที่จะเจอกันในช่วงปีใหม่นะครับที่โน่นก็มีเขาดาวที่นี่ก็มีงานโน่นงานนี่นะฮะ
ครับ ครับ ใช่แล้วครับ
แล้วก็หลายพื้นที่เมื่อวานนี้ก็มีการเลือกตั้งผู้นำของแต่ละพื้นที่นะฮะ
ครับ ครับ
เกาะสมุยเลือกตั้งไปเสร็จเรียบร้อยนะฮะ
ได้มาแล้ว
ได้มาแล้วนะครับนายกคนใหม่ของเกาะสมุยนะครับแต่ว่าเป็นคนเดิม
ครับ ครับ
นายกคนใหม่แต่เป็นคนเดิม
ซ้อนว่างั้นเถอะ
ไม่ใช่คือคนเดิมลงเลือกตั้งลงชิงแชมป์แล้วก็ได้รับการเลือกตั้งกลับมานะฮะ
ก็ ครับครับ
แล้วก็ นี่ถ้าไม่พูดถึงเรื่องภาคใต้เรื่องของฝนตกน้ำท่วมเนี่ยก็ไม่ดี
ครับ
ไม่ดีเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลายพื้นที่ของภาคใต้เนี่ยฝนตกหนักอยู่แล้วก็เจอปัญหาน้ำท่วมด้วยนะฮะ
อืม
บทบาทสำคัญบทบาทหนึ่งก็คือบทบาทของผู้นำในท้องถิ่นจะต้องเข้าไปแก้ไขปัญหานะฮะ
ผู้นำในท้องถิ่น ใช่แล้วครับ
จะนิ่งเฉยจะดูดายอยู่ไม่ได้นะฮะ
ครับผม
ผมเช็คไปล่าสุดเนี่ยนะครับในพื้นที่ทั้ง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ฝนตกหนักนะฮะ
ครับ
สงขลาพัทลุงนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีชุมพรเนี่ยนะฮะก็มีฝนตกหนักเหมือนกันนะครับ
ครับล่าสุดก็มีฝนตกหนักที่สงขลานะครับทำให้ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่า
ครับ ฮะ
มีฝนตกที่อ่าวไทยเนี่ยจำนวนมากเลยนะครับซึ่งตอนนี้ปริมาณฝนค่อนข้างสูงนะครับทำให้ฝนตกหนักแล้วเกิดถนนพังครับคุณเฉลียวครับ
ครับ ถนนพังเนี่ยนะครับก็อยากจะอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะถนนที่พังเนี่ยก็คือถนนสายสงขลาและก็ไปนาทับนะฮะ
ครับ
สงขลาหมายถึงว่าถัดจากพื้นที่ที่เขาเรียกว่าหลังเขาเก้าเส้งนี่นะฮะ
ครับ
หลังเขาเก้าเส้งไปนะฮะลงไปทางข้างล่างนะฮะผ่านทางเกาะแต้วไปนาทับแล้วก็จะออกทางอำเภอจะนะของจังหวัดสงขลานี่นะครับ
ครับ
มีถนนเลียบทะเลอยู่เส้นนึงนะครับอันนี้ก็โดนคลื่นกัดเซาะแล้วก็ซัดไปเมื่อวานนี่นะครับก็มีถนนพังมีต้นสนที่อยู่ริมชายทะเลนี่นะฮะก็ล้มไปจำนวนไม่น้อยนะครับนี่อย่างที่เห็นนี่นะฮะ
ครับ ครับ
อันนี้โดนคลื่นซัดนะครับโดนคลื่นซัดแล้วก็เข้าใจว่า
ใช่ครับ คือคลื่นเนี่ย
น่าจะช่วยกัน ซ่อมบำรุงวันนี้
ครับเพราะว่าคลื่นมันซัดขึ้นมาเอาทรายในใต้ถนนเนี่ยออกไปทำให้ถนนทรุดตัวลงไป
ครับ ครับ น้ำมันมากัดเซาะนะฮะน้ำมันมาตี
ซึ่งตอนนี้เองนี่ก็เห็นบอกว่าน่าจะกินเข้าไปเลนที่2แล้ว
ครับ เมื่อเช้าที่ผ่านมาก็ได้คุยกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะครับผู้ว่ากฤษดาบุญราชนะฮะ
ครับ ครับ
ผู้ว่าก็บอกว่าวันนี้ถ้าคลื่นลมเบาๆลงเนี่ยนะฮะก็จะ ให้เจ้าหน้าที่จากกรม ทางหลวงชนบทนะฮะเข้าไปแก้ไขปัญหาอาจจะเอาเป็นเสาคอนกรีตไปวางอัดไปก่อนแล้วนะฮะแล้วก็เอาดินลูกรังเนี่ยมาทับอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะให้รถวิ่งผ่านไปมาได้ตอนนี้ก็วิ่งได้นะฮะแต่ว่า
ครับ มาทับอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ ครับวิ่งได้เลนเดียว
ต้องระวังนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็น้ำคลื่นก็ยังคง
ใช่ไหมครับ
กัดเซาะเข้ามา
ครับเพราะว่าเห็นตรงถนนเส้นนี้รู้สึกมันจะเป็นถนนเข้าเมือง
อยู่นะ
สงขลาใช่ไหมครับ
เป็นถนนที่เลียบทะเลถนนเลียบทะเลซึ่งถนนสายหลักก็จะมีอีกสายหนึ่งก็ถนนสายหลักก็จะวิ่งจากก็เรียกว่าสำโรงจากแยกสำโรงของจังหวัดสงขลา
ครับ ครับ ครับ
มุ่งตรงไปทาง อำเภอจะนะอำเภอนาทวีเส้นนี้ยังใช้การได้อยู่นะฮะเป็นถนน4เลนใช้การได้ดีอยู่
ครับ ครับ
แต่ว่าที่มีปัญหาเนี่ยเป็นถนนอีกสายหนึ่งอยู่เลียบทะเลซึ่งก็ห่างไปประมาณสัก 1-2 กิโลเมตรแล้วแต่จุดแล้วแต่พื้นที่นะฮะ
ครับผม
ครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับทางคนที่
คุยกับ รับผิดชอบ
ดูแลพื้นที่ตรงนี้อยู่นะครับเป็นรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเกาะแต้วนะครับ คุณรอหาด หมันเจริญนะครับ
หมันเจริญใช่ครับ
ครับสวัสดีครับท่านรองครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ฝนยังตกอยู่ไหมครับที่เกาะแต้ว
วันนี้ไม่ตกครับวันนี้
อ๋อไม่ตกแล้วนะฮะ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นถนนที่ มีปัญหาถนนโดนคลื่นซัดพังไปเนี่ยตอนนี้ได้เข้าไปแก้ไขได้ยังฮะเนี่ย
ตอนนี้ผมได้ให้เจ้าหน้าที่นะไป
ครับ
เอาวาง เครื่องหมายให้ห้ามรถผ่านตอนนี้
อ๋อ
นะครับ
ครับ
ฮะฮะคือถนนสายนี้เนี่ยมีแค่2เลนใช่ไหมฮะ
ครับมีสองเลนครับสายจากนาทับไปเก้าซิ่งไปในเมืองครับ
อ๋อข้าจากนาทับผ่านเกาะแต้วแล้วก็มาที่เก้าเส้งนี่นะฮะ
ผ่านเขาลูกช้างและผ่านเก้าซิ่งแล้วก็ผ่านไปบ่อยางอำเภอเมืองครับ
จุดที่เสียหายเนี่ยเยอะไหมฮะ
ครับ
เยอะครับรถตอนนี้รถผมเข้าไปดูเมื่อตะกี้รถวิ่งไม่ได้ครับ
อ๋อฮะ แล้วตอนนี้ไปทำแนวกั้นแนวอะไรไว้เพื่อที่จะไม่ให้รถวิ่งผ่านใช่ไหมฮะ
ครับครับให้เจ้าหน้าที่เทศบาลเอาไปกีดขวางไว้ไม่ให้รถผ่านได้ครับเนื่องจากว่าตอนนี้น้ำทะเลที่คอสะพานนะครับ
อืม
ครับ
ที่คอสะพานตรงนั้นน้ำจะ
ครับ
วนเข้าไปทำให้เมื่อวานวิ่งได้เลนเดียววันนี้วิ่งไม่ได้แล้วครับ
อ๋อ หมายถึงว่าคลื่นเนี่ยกัดเซาะกินเข้ามาทั้งสองเลนเลยใช่ไหมฮะ
ครับครับทั้งสองเลนถ้ารถมอเตอร์ไซค์ก็ยังผ่านได้นิดเดียวรถมอเตอร์ไซค์
อ๋อใช้มอเตอร์ไซค์เนี่ยพอได้แต่ว่ารถยนต์รถเก๋งรถอื่นเนี่ยอย่าผ่านไปดีกว่า
ครับครับขอความกรุณาว่ารถยนต์รถหนักๆรถใหญ่ๆห้าม
ครับ
อืม
ผ่านครับตอนนี้
ก็
ครับ
จะยิ่งไปซ้ำเติมถนนที่มันพังอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ
แล้วนอกจากเส้นทางตรงนี้มีเส้นทางอื่นที่สามารถที่จะใช้ได้ไหมครับ
ก็วิ่ง ทางขึ้นไปทางบ้านด่านครับขึ้นไปทางบ้าน
อืม
ครับ
ด่านแล้วก็ไปสายทางนาวีสงขลา
ครับ
ครับ
อืมอันนั้นคือเส้นทางสายหลักเนี่ยยังใช้ได้อยู่
ครับ
เส้นทางสายหลักจาก
แล้วก็ถ้าจะไปก็วิ่งเข้าในหมู่บ้านเช่นว่าผ่านทางเทศบาลเลี้ยวฝาไปโรงเรียนเกาะแต้ไปออกทางสามกองหรือว่าไปออกทางเกาะถ้ำก็ได้
อืม อ่า อัน
ครับ
นั้นคนที่รู้พื้นที่นะฮะถึงจะไปได้
ครับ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 
ถ้าคนไม่รู้พื้นที่เดี๋ยวหลงอยู่ในหมู่บ้านอีกนะฮะ
ครับ
เอา
แล้ว
ทีนี้ตอนนี้เนี่ย เห็นว่าต้นสนต้นอะไรต่างๆเนี่ยในย่านนั้นก็ล้มไปเยอะเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ครับครับล้มตลอดสาย
ครับ
อ๋อฮะ
เพราะว่าน้ำ ที่เราสร้างเขื่อนที่กรมเจ้าท่ามาสร้างเขื่อนเพราะว่าพอสร้างเขื่อนปุ๊บมันจะมีช่
อืม ครับ ช่อง
องอยู่น้ำมันจะเข้าทางช่องนั้นแล้วมันจะเข้าแรงมากเลย
อ๋อที่ไปวางเป็นเกาะเป็นเกาะเกาะหินไว้เนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
ครับครับ
ทีนี้มันมีระหว่างเกาะต่อเกาะหินเนี่ยมันก็มีช่องว่างอยู่ประมาณสัก50 เมตร
100 เมตรประมาณ100 เมตร
อ๋อ100 เมตรแล้วก็น้ำก็ซัดเข้ามาตรงร่องกลางตรงนั้นใช่ไหมฮะ
เหมือนกับสายยางเราล้างรถแล้วก็บีบให้มันเล็กแบบนั้นแล้วมันก็พุ่งแรงเข้ามา
อ๋อ อ๋อ มันก็เบียดเข้ามาชนชายฝั่งเลยทีนี้
ครับ
ครับมันจะตรงเข้ามาแล้วก็
อืม
มันจะว้าวเข้ามาในส่วนนั้น
ครับ
ครับ
ปีอื่นๆมีปัญหาอย่างนี้ไหมฮะ
ก็มีตลอดแต่ว่าที่เลยหมู่บ้านที่ใกล้สะพานตรงนี้หนักที่สุดเลยครับ
อืม อ๋อฮะฮะแสดงว่าแนวเขื่อนหินที่ไปวางไว้เนี่ยมันใช้การไม่ได้ใช่ไหมหรือยังไงฮะ
คือหินที่เขาวางไว้ตัวหนึ่งประมาณ200 เมตรแล้วก็เว้นช่องไว้100 เมตรเนี่ย
100 เมตรใช่ฮะ
ครับ
คือมันได้ผลแต่ว่ามันไม่เต็มร้อย
อืมอืม
เพราะว่าการที่ก่อสร้างเนี่ยมันจะหินไม่ได้ขนาดที่มาสร้าง
ครับ ยังไงหินใหญ่เกินไปหรือว่าอะไรยังไงฮะ
เพราะ หินมันเล็กเกินไปเพราะว่าไม่ได้ขนาดเนี่ยน้ำทะเลมันแรงมันจะพัด
อ๋อ ครับ
ครับ
เขื่อนมันพัง
อ๋อฮะคือเหมือนกับว่าเขื่อนเนี่ยพอโดนคลื่นซัดเยอะๆเพราะว่า หินมันเล็กเกินไปมันก็ค่อยๆราบลงราบลงราบลง
ใช่ใช่ใช่มันจะเว่งมัน
ครับ
อ๋อ
จะว้าวมันจะเตี้ยลง
อืมอืมอืมเพราะระดับหนึ่งก็คือไม่สามารถที่จะป้องกันได้คือป้องกันได้ระดับหนึ่งแหละแต่ว่ามันไม่100%
ครับ
ใช่ใช่ไม่100%ป้องกันได้เพียงระดับหนึ่ง
อืม
ครับและอย่างเมื่อเช้าเองเนี่ยมีรายงานเข้ามานะครับว่ามีต้นสนเนี่ยล้มระเนระนาดเพิ่มเพราะว่าถูกน้ำกัดเซาะเพิ่มหรือเปล่าฮะใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าน้ำมันจะเวลามันจะกัดเข้ามาแรงแล้วก็มันจะวน
อืม ครับ
ครับ
นำทรายในส่วนนี้ออกแล้วก็ต้นสนก็ล้ม
ครับ
อืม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 
ครับ
ตอนนี้ก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบดูแลแต่ว่าท้องถิ่นเองก็ต้องไปดูแลประชาชนในพื้นที่ก่อนใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช่ใช่ใช่เราทางเทศบาลก็แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นอำเภอจังหวัดแล้วก็กรมทางหลวงเราแจ้งไปเป็นลำดับครับ
อืมอืม ครับ อืม แจ้งเพื่อให้มาช่วยดูแลหน่อยก็แล้วกันนะฮะ
ครับครับ
ครับครับเอาละครับขอบคุณครับท่านรองฮะขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ คุณโรหาดหมันเจริญนะครับเป็นรองนายกเทศมนตรีที่เกาะแต้วนะฮะ
ครับ
เกาะแต้วเนี่ยน่าจะอยู่ในพื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะฮะ
อำเภอเมืองใช่ครับจังหวัดสงขลา
ก็อยู่ถัดออกไปสัก10 กว่ากิโลก็จะถึงจากเขตเทศบาลนครสงขลาอีกไปประมาณสัก10
ครับ
กิโลจะถึงเกาะแต้วนะฮะ
ครับ เพราะว่าถนนตรงที่ถูกตัดเนี่ยมันอยู่เลียบชายหาดใช่ไหมครับอยู่เลียบริมทะเล
อืม ครับ จากพื้นที่ที่เจอปัญหาน้ำท่วมนะครับเราไปที่เกาะสมุยนะครับเจอปัญหาเรื่องไฟฟ้าดับเมื่อ
อีกเกาะหนึ่ง
2-3 อาทิตย์ก่อนนี่นะฮะตอนนี้แก้ไขปัญหาได้เรียบร้อยนะฮะ
ก็มีข่าวดีเข้ามาอีก
แต่ว่าเราไปดูเรื่องของผลการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเทศบาลนคร
ครับ
เกาะสมุยนะฮะ
เกาะสมุยใช่ครับ
อันนี้เพิ่งยกฐานะนะครับก่อนหน้านี้เป็นเทศบาลเมือง ก่อนหน้านี้เป็นเทศบาลเมืองยกฐานะขึ้นมาเป็นเทศบาลนคร
อืม มาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับคุณสุเชียว
ยกฐานะครั้งแรกและเป็นการเลือกตั้งครั้งแรก คนที่ได้รับการเลือกตั้งเมื่อวานนี้เป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลนครเกาะสมุยเป็นคนแรกนะฮะ
ก่อนนคร ครับครับ
ผลมีคนลงสมัครรับเลือกตั้งทั้งหมดเนี่ย
5 คน
5คน
ครับ
ลงสมัครรับเลือกตั้ง
ครับ
ทั้งหมด5คนนะฮะแต่ผลการเลือกตั้งปรากฏว่าคุณรามเนตรใจกว้างนะครับเราเรียกว่า
ครับหรือว่าโกปุ
โกปุนะฮะโกปุเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะฮะ
ครับ เหมือนเคยเป็นอดีตนายกเทศมนตรีเมืองเกาะสมุยมาก่อน
เป็นอดีตนายกสมัยที่ผ่านมานี่แหละเป็นนายกเทศมนตรีในสมัยที่ผ่านมาเพิ่งจะหมดวาระพอหมดวาระปุ๊บก็ลงเลือกตั้งใหม่นะฮะก็ลงเลือกตั้งแข่งกัน5คนแต่ว่าจริงๆเนี่ยคนที่แข่งกันจริงๆก็คือคุณรามเนตรใจกว้างนะฮะแล้วก็กับ
ใช่ใช่ครับ ครับ ครับ แล้วก็คุณถนอมศรี
คุณถนอมศรี
รัตนรักษ์นะครับใช่ครับหรือว่าป้าแต๋วของเรานี่นะฮะ
ครับ ป้าแต๋วนะฮะป้าแต๋วเนี่ยคือเป็นภรรยาของอดีตนายกเทศมนตรีคนก่อนที่คุณรามเนตรใจกว้างจะมาเป็น
ครับ ครับ
แต่ว่า คนก่อนเนี่ยแพ้ให้คุณรามเนตรนะฮะก็มาสมัยนี้ก็ส่งภรรยามาลงแข่ง
มาลงแข่งแทน
นะฮะแต่ว่าคะแนนก็ห่างกันพอสมควรนะฮะ
นะฮะ ครับผมในส่วนของที่คุณรามเนตรหลังจากได้ตำแหน่งกลับมาเนี่ยนะฮะก็จะบอกว่าจะเข้าไปสารงานต่อจากโครงการที่ดำเนินการอยู่ทั้งเรื่องระบบสาธารณูปโภคนะครับอย่างที่บอกไปว่าไฟฟ้าดับนะครับ
ครับ ฮะ ครับ ครับ
แล้วก็จะมีเรื่องของน้ำประปานะครับรวมถึงการปรับปรุงภูมิทัศน์รอบเกาะสมุยเองนะครับแล้วก็ไปถึงพัฒนาคุณภาพชีวิตด้านสุขอนามัยของสังคมนะครับโดยท่านเนี่ยก็จะบอกว่าจะเร่งประสานงานให้รัฐได้พัฒนาปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานให้สมกับหน้าตาที่เป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกที่เติบโตอย่างรวดเร็วด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ฮะ โอ้โห มีนักท่องเที่ยวเข้าไปที่เกาะสมุยเนี่ย
ครับ
วันหนึ่งหลายพันคนหลายพันคนแต่ว่าถ้าเป็นหน้า
ครับ
high season เนี่ยก็จะเยอะกว่านั้นอีกนะฮะ เกาะสมุยเนี่ยมีประชากรจริงๆเนี่ยประมาณ 62,000 คน
ครับ
ในอำเภอเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะฮะมีประชากรทั้งหมดเนี่ย 62,000 คน แต่มีประชากรแฝงเข้าไปอยู่ที่นั่นเนี่ยประมาณทัก 200,000 คน
ครับ
มีประชากรค่อนข้างเยอะ
แต่ว่า จากที่เขาบอกเนี่ยผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยมีแค่ 42,671 คนก็คืออาจจะเป็นประชากรที่อยู่ในเกาะสมุยจริงๆใช่ไหมครับ
ครับ คนที่อยู่ในทะเบียน
ครับครับ
บ้านเนี่ยนะฮะถึงจะมีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ
ครับ
ทั้งคนที่มีสิทธิ์เนี่ย 42,000 กว่าคนแต่
ครับ